สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุผู้สุคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับพี่น้อง ทักทายที่หน้าบ้านใหญ่ครับผม บรรยากาศสดใสครับพี่น้อง อากาศดี แม่นผู้ใดล่ะ อ้าว สวัสดีครับ อาจารย์มอส มือมิกซ์สุดหล่อของเรา ไปไหนมาไหนน้อง
โอ้ ครับ ไม่ได้เข้ามา
บ่
พักผ่อนมา นี่เขาสิซ้อมเวทีบ่ครับมื้อแลง
บ่แน่ใจเด้อ แม่นบ่ ก็เลย ก็คือ
เวที
เฮามาหน้างานนี่แม่นบ่
แม่นครับ
อรุณสวัสดิ์อาจารย์มอสครับผม เตรียมมามิกซ์เสียง ให้ทีมงานวงใหญ่ซ้อมเทิงเวทีครับมื้อนี้ <coughs> บรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม ตื่นเช้ามาก็มารับสูดรับอากาศบริสุทธิ์ครับพี่น้อง สดชื่นสูดอากาศได้เต็มปอด เบิ่งพืชพันธุ์ธัญญาหารครับ ภายในอาณาจักรสาวน้อยของเฮาครับ หลังจากบอสได้เดินทางไปกรุงเทพฯ แล้วครับผม บอสกับน้องอุ๋งอิ๋งกับทีมสาวน้อยสะเดิดแบนด์ครับ เดินทางไปมื้อแลงเปิดวงสาวน้อยสะเดิดแบนด์ที่โรงเหล้าแสงจันทร์พระราม 2 ครับผม นี่ครับ หลังจากเมื่อวาน ของฝากจากเฮียตุ้มตามครับ บริษัทเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผม มีข้าวเหนียวข้าวสารครับผม แล้วก็มีครับ เส้นหมี่ไวๆ ครับ แม่บ้าน อยู่ทางไหนนอ ทำความสะอาดบ้านอยู่ บรรยากาศไฮ่นาพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ข้าวกำลังเขียวขจี มื้อนี้บ่ได้ขึ้นแท็งก์น้ำ บ่ได้ปีนให้พี่น้องได้เบิ่ง ไปบรรยากาศด้านล่าง อัปเดตอาคารซ้อมรำครับผม มีอิหยังอัปเดตแน่ครับ อันนี้ก็การฉาบด้านนอกนะครับพี่น้อง การฉาบด้านนอก เริ่มฉาบด้านนอกแล้ว หลังจากฉาบด้านใน ด้านในฉาบหมดทุกด้านแล้วครับพี่น้อง ถือว่าโอเค มีงาน มีความคืบหน้าให้ดูอย่างนี้มันก็โอเคอยู่ครับ สำหรับหน้างาน ด้านในฉาบหมดแล้วครับ ผนังด้านนอกก็ฉาบแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มฉาบ มื้อนี้เพิ่นก็สิฉาบต่อ ด้านหน้าให้เสร็จ ต่อไปก็สิได้ฉาบด้านหลัง นี่ครับ ทักทายพี่น้องช่วงเช้าๆ ครับผม ได้ยินอาจารย์มอสว่า มื้อนี้ช่วงเช้า บ่แม่นช่วงเช้าดิ มื้อนี้ทีมวงใหญ่สิย้ายขึ้นมาซ้อมเทิงเวที อาจจะมีประกอบดนตรี ประกอบใส่ฉากหรือเปล่า บ่แน่ใจนะ อันนี้ผมวิเคราะห์จากการวิเคราะห์เฉยๆ ประมาณนี้ครับ ทักทายพี่น้องช่วงเช้าๆ ครับ อาจารย์มอสพอจะมาฮอด อาจารย์มอสมาแต่บ้านเลยติ
มาจากกรุงเทพฯ ครับ
อ๋อ มาจากกรุงเทพฯ พักอยู่กรุงเทพฯติช่วงหนึ่ง ไปรีแลกซ์อยู่กรุงเทพฯติ
แม่นครับ
ชิวๆ
แม่นครับ
เอา
เบิดเวลาพักผ่อนแล้วครับ
ได้ถึงเวลาทำงานแล้วสิ <laughs> ได้เวลาทำงานแล้วสิ อายุรถแห่หมดละ ตุลาหมดละ เปิดฤดูกาล <laughs> สิ้นเดือนตุลาหมดแล้วเนี่ย พักไส พักอยู่ในบ้านกันเลย
แม่นครับ
อ๋อ อาจารย์มอสมือมิกซ์สุดหล่อของเราครับผม หลายๆ คนอาจจะยังบ่รู้นะครับ ว่าอาจารย์มอสเป็นผู้ใด มาจั่งใด อิหยังจั่งใด หลายๆ คนอาจจะรู้แล้วครับ อาจารย์มอสนี่ ดีกรีของเพิ่นคือ ลูกชายแม่ดอกรัก ดอกรักดวงมาลานะครับ เจ้าของผลงานเพลงมักบ่าวรุ่นน้องครับพี่น้อง นี่เพลงดังเพลงฮิต มักบ่าวรุ่นน้อง และอีกหลายๆ ผลงานเพลงครับ บรรยากาศยามเช้าๆ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ มื้อแลงเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจกันได้ สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ครับ เปิดฤดูกาลครับ เปิดวงฤดูกาล เปิดศักราชใหม่เลย ใหม่เอี่ยมเลย วันแรกเลยครับพี่น้อง ที่โรงเหล้าแสงจันทร์พระราม 2 ครับ วันที่ 14 วันนี้ครับผม นำทีมโดยน้องเพชรพลอย น้องชมพู่ครับ น้องชมพู่เจ้าของผลงานซิงเกิล ผลงานเพลงแรก ผัวป๋ากะงามโลดครับพี่น้อง ไปให้กำลังแรงใจกันหลายๆ เด้อ แล้วก็วันที่ 18 นี้ครับ เพลงใหม่บอสโจครับ เพลงใหม่บอสโจ พี่น้องผู้ใดอยากเห็นเฒ่าเงาะแล่นอ้อมบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กันหลายๆ ให้ติดหนึ่งมาแรงเด้อพี่น้องเด้อ ครับ หาหนึ่งติดหนึ่งมาแรง รถแห่ก็สิได้ออกเด้ <laughs> ผมก็สิได้ไปเล่นนำ ผมก็สิได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งตัวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลครับ วันที่ 23 นี้ครับ คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พบกับการแสดงมากมาย รถแห่ลำเพลินลำแพนเต้ยสะเดิดครับผม เวทีสาวน้อยสะเดิดแบนด์ แล้วก็วงใหญ่แสดงสอดแจ้งปัด 7 โมงเช้าครับพี่น้อง ให้พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆ เด้อ สำหรับผู้ใดมาบ่ได้ครับพี่น้อง บัตรออนไลน์ครับ บัตรออนไลน์ 169 บาทเท่านั้นเองครับ เหมา 100 ใบเพียง 100 บาทครับ มาเอางัวไปเลี้ยงกันพี่น้อง แจกงัวห้าตัว จักรยานไฟฟ้าห้าคัน สร้อยคอทองคำสองเส้น แล้วก็เงินรางวัลสดอีกหลายรางวัลครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ สำหรับท้ายคลิปฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกการรับชมทุกการติดตามครับ สำหรับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ